คนบางคนบ่ได้เกิดมาเพื่อเฮา ใช่วะ ว่าไง
อ๋อ ผมไอ้เฮียม่องนะ
ครับผม
เนี่ย วันนี้จะพาสาวๆ มาเนี่ย มีอะไรอาหารแซ่บๆ ไหม อาหารไทยอ่ะ เขาอยากกินแซ่บๆ อ่ะ
มีแน่นอน จัดมาเลยครับ เดี๋ยวจัดให้
โอเค การสปริงไม่ทำให้ผิดหวังนะ
โอเคครับผม เจอกันครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ โอ้ย หนูคัน หนูอยากได้ลูกนั้นค่ะ
เอากะเลย เฮียม่อนจัดให้
นั่นนะ เอาลูกข้างล่างนี่ค่ะ
โอเค โตๆ อย่างนี้เดี๋ยวเฮียม่อนจัดให้
ครับ อ๋อ สวัสดีครับ เฮียม่อง โอ้โห
乱七八糟
พาสาวๆ มาด้วย มาช่วยผมไหม
สวยๆ มา ให้เขามาช่วยเธอนี่แหละ เดี๋ยว帮你忙
แทนกระดาษ สวัสดีครับ เข้ามาใกล้ๆ ครับ เข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ ครับผม วันนี้บอกบอยจะนำเสนอความแซ่บๆ จากภาคอีสานสู่ภาคเหนือนะครับผม วันนี้มีอะไรบ้าง มีปลาครับผม แล้วก็มีไก่ เดี๋ยวจะทำยังไง หรือว่า แล้วก็มีมะละกอที่เฮียม่องมาฝาก เมนูจะออกเป็นหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมนะครับผม ขอเป็นภาษาอื่นนิดนึง
这个炸鸡，这个鱼，澳洲鱼，这个是那个马上铺的，这个羊羊，这个嘛是马上铺，这个麻木大蒜辣椒样样有。
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ มีไก่ค่ะ มีปลาค่ะ มีหมากส้มโอค่ะ มีคะน้าอะค่ะ
เอเลซือ โอเวโผซือ ซือยามินซือ อะปอเอ โอเวยาเอเมเล
อันนี้ปลาเจ้า
ตอนนี้ครับ ภาษาเหนือทุกอย่างภาษาเราก็ได้แนะนำไปเรียบร้อยครับ แต่บางสิ่งบางอย่างยังไม่ได้แนะนำนะ แต่ว่ารอติดตามชมขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม ลุย เราจะเพิ่มความหอมด้วยไม้ไผ่นิดนึงนะจ๊ะ ตอนนี้ครับ ไม้ไผ่เราก็ต้องสาใหม่แล้ว เราต้องไปล้างนิดนึงนะครับ
ค่ะ เรามาปอกมะละกอกันก่อนนะคะ
โอเค เดี๋ยวไก่กับปลา เดี๋ยวเฮียม่วงกับบอกไว้จัดการให้นะจ๊ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปเผาเกลือนะจ๊ะ ไปสาวๆ ไปก่อนเลย
ให้นะจ๊ะ สาวๆ เตรียม
มีถั่ว มีมะนาวนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งค่ะ
นี่นะคะ ขาดไม่ได้ก็คือปูค่ะ ปูดอง เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวปอกมะละกอก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็จะทำหมักไก่แล้วก็ปลา เราจะย่างด้วยไม้ไผ่ ไม้ไผ่ป่าที่เราตัดมาเมื่อกี้ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผม ไก่ย่างเกลือสไตล์ภาคเหนือ สูตรมาจากภาคอีสานสู่ภาคเหนือนะจ๊ะ เอาไปหาสาวๆเลยไป
ค่ะ มะละกอของเราก็ล้างเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาสับนะคะ นี่ค่ะ สาวๆ ล้างอะไรบอกให้เขาหน่อย
ล้างเครื่องอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ล้างมะเขือแล้วก็มะนาวแล้วก็มะเขือเทศค่ะ
อันนี้คือเราตำนะคะ จะมีพริก กระเทียม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงพิเศษนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้สับมะละกอก่อนนะ ตามเข้ามาดูเลย
อันนี้ครับ สไตล์บ้านๆของเราก็คือจะมีหมักแบบสไตล์ มีพริกแห้ง มีเกลือ มีขิง มีตะไคร้ มีข่านะครับผม มีทุกอย่างครับผม อย่างอื่นไม่มีอะไรมาก แล้วปลาเผานะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ
เขือนะคะ เราจะใส่มะเขือนิดนึง อันนี้คือ
อะไร เกลือสา
ผงพิเศษนะคะ
อะไร ใส่น้ำตาลด้วย
น้ำตาลนิดหน่อย โอเค
ตอนนี้คือปลาเราก็เตรียมใกล้ได้เต็มที่แล้วนะครับผม เฮียม่อนไฟได้ยังครับ
ได้แล้ว เอาตัวละ
อ๋อ ไฟต้องรอนิดนึง สาวๆ หลบสิ หลบนิดนึง อยากให้สาวๆแนะนำนิดนึง มีอะไรบ้างอ่ะ ภาษาของคุณน่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ มีไก่เฮิรนค่ะ นี่เป็นปลาค่ะ เขาเลยเอามาย่างค่ะ
ขอภาษาลาหูนิดนึง
Chi yaˇ ehˉ mehˍ le suh, yaˇ miˇ ปลาเผา te k'oˆ mehˍ le.
ขอภาษาเหนือเจ้า
Ngaˬ miˇ tiꞈ caˇ ve yoˬ mehˍ yaꞈ nyi.
ภาษาเหนือเขาไม่เป็นนะ ท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์ให้เรานะจ๊ะ ไปย่างกันละจ้า
โอเค ตามมาเลย นี่ ส้มตำของเราก็ใกล้จะได้แล้ว น้อง
บีบมะนาวใส่นะคะ
เพื่อความอร่อยค่ะ น้ำปลาร้า เราจะตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย ความนัว ความแซ่บ มา ดูจากสีแล้ว น่ากินใช่ไหมคะทุกคน มาค่ะ มาค่ะ วันนี้นะ ส้มตำแซ่บแซ่บนะคะ เข้ามา เข้ามา
Laˬ mehˍ, laˬ mehˍ leh laˬ mehˍ.
วันไหนได้ หวานแต่หวานมานะคะ พอดีได้กิน
Mehˍ jaˇ mehˍ le, mehˍ jaˇ mehˍ. อร่อยนะคะ
มา มะละกอใส่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เกลือยังไม่พอนะครับ เกลือต้องใส่นิดนึง มันไม่พอนิดนึง เฮียม่อนได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค ย่างเลย
อ๋อ ค่ะ
มานี่เลย มา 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 สาวๆจ๋า มาช่วยย่างนิดนึงอ่ะ มาช่วยย่างนิดนึง นิดนึง นิดนึงครับ ย่างภาษาไทยอะ พูดยังไงอะ ย่างภาษาไทยอะ
อ๋อ เขาเรียกมาย่างไก่เอาค่ะนะ
อ้าว เน่นจ้า ย่างเลยจ้า ไม่มีเพลงสักเพลงเหรอ เพลงสักเพลงมีไหม
เฮียม่อนค่ะ ร้องเพลงหน่อย พวกหนูจะได้เต้น
มาก็เลเกโลนาสโลโกอายาโกเล
เพลงนี้เต้นไม่ไปเลย
อาชีว
โอเค โอเค พอแล้ว โอเค โอเค ต้องย่างนะฮะ มันต้องใช้เวลานิดนึง ใช้เวลานิดนึง ภาษาไทยใหญ่ต้องพูดยังไงนะ
ใจ๊เวลาอิดอ่อนค่ะ ข้าก็หมอลาเต้ๆ นะคะ
อิดอ่อนนะฮะ เราต้องใช้เวลานิดนะ ขอภาษาลาหู่นิดนึงฮะ นิดนึงว่ายังไงจ๊ะ
เอาเวลาจื้อยังไงไปเลยซื้อ
มาเลเซียนะคะ มาเลเซีย ขอภาษายูนนานนิดนึง นิดเดียวนะ
还是短时间。
อ๋อ ตอนนั้น时间นะฮะ ตอนนี้
你是短时间。
พูดต่อพูด ตอนนี้เพจครับ เพจครับ อย่าลืมฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้พวกเรา เพจฝางดอยไผ่นิดนึงนะจ๊ะ
多帮手，多帮发下表。
ติดตามเพจฝางเฮาอินนึงค่ะนะ อาหารหวานเตะหวานวาค่ะ เอ้ย เยี่ยมมากค่ะ
โอ้ ขอบคุณ
ควายเตะ ควายเตะ
โอ้ พูดภาษาจีนได้ 我不讲嘛，把你扒了哈。
มาค่ะ กินส้มตำค่ะ ส้มๆ เผ็ดๆ หวานเตะค่ะ
ส้มตำหมูกวาเสือนะคะ 有豆包，有馒头，哇，ตายแล้ว
มา หนูป้อน
手掌哦。
ชิมนิดนึงอ่ะ ชิมนิดนึงอยู่อ่ะ ชิมนิด
我再过来，我想我咋背啊？背小姑娘的呢，这都有三个的呢，都是可爱可爱，看那边嘛，看那边。
เดี๋ยวไปเยี่ยมปลาก่อนนะจ๊ะ
ลำขนาดเจ้า
เอา看的นะ 一堆都是当当那种的นะ 支持我们นะ 支持我们。 说紧张，我现在晒得屁股开花，太阳太阳晒哦。
แปลว่าอะไรอ่ะ
不紧张了啊。
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่า内就莫刚给卡的，那么都来呀，看那屁股开花，屁股拉不了。
อ๋อ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 5 นาทีครับ ปลายังไม่ไปถึงไหนแล้ว ขอไฟนิดนึงเฮียม่วง ไฟ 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 โอเค เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวขอย่างนิดนึงก่อน
哇，
รถไฟค่ะ
ครับผม
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ให้ช่วยนิดนึง
ช่วยอะไรดี
啊，吹点包外面去一下。
โอ้
นี่ช่วยพี่ด้วย
吃了一点点少。
ทีนี้กินไก่แล้วมันต้องช่วยพี่เนสนะ
ร้อนไหมคะ ร้อนไหม ร้อนไหม
ร้อน เดี๋ยวพาไปเที่ยวเฮียม่วง พาไปเที่ยวคาราโอเกะไปเปล่า
โอ้ จริงหรือเปล่า
带你去跳舞นะ ไหนเต้นเป็นไหม เต้นให้ดูหน่อยดิ ไปคาราโอเกะ
เต้นไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นครับ
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 30 นาทีครับ ปลากับไก่ก็ใกล้ได้แล้วครับ ต้องรอนิดนึง ดูนะ ให้ทางเพจดูนะครับ ตอนนี้ไก่เรากับปลาเราได้เต็มที่แล้ว สาวๆ ส้มตำได้ยัง โอเค ไปกัน ทาน ทาน ทาน
来了来了
ทาน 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 โอ้ย ใครเอากระทะมาไว้เนี่ย เอาสาวๆ จับหน่อย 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 ไปไหนฮะ ไปไหนฮะ สาวๆ สาวๆ โอ้ย เอากระทะนี้ออกก่อน โอ้ย เข้ามาใกล้ๆ เข้ามา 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 โอ้ กิน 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 นี่ครับ ปลา ปลาครับ ที่เราย่างไว้ ไก่ ไม่ใช่ไก่ป่า แต่ว่าไก่ที่เราย่างไว้นะ
ไก่บ้าน ไก่บ้าน ไก่บ้าน
มา คนนั้นหนีบ คนนั้นหนีบ คนนั้นมา
คนละชิ้น คนละชิ้น
โอ้ ปลากำลังดีครับ ให้ใกล้ๆ ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ใกล้ๆ
ภาษานะ
สุกแล้ว ภาษา แต่ละภาษาพูดยังไงนะ สุกแล้วอะ
ไก่เฮียม่วง
สุกแล้วภาษา
สุกแล้วนะคะ กินแล้วค่ะ
อันนี้สุกแล้วนะเจ้า
เอาไปภาษาลาบนิดนึง
กินปลา กินปลา
สามแม่เจ้าแม่
สุกแล้วภาษาจีนพูดยังไงเนี่ย ภาษา
สุกแล้ว 好吃
สุกแล้วเหรอ โอเคครับ ขอบคุณทุกคน ติดตาม EP หน้านะครับ
ครับ
อร่อยไหม อ๋อ เด็กๆ มา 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 เด็กๆ อร่อยกันไหม กิน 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 กิน
เข้ามาเลย ยังกินหมดแล้วเนี่ย ใกล้จะหมดแล้ว กินแล้ว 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 หมูบ้านเราก็อย่างนี้แหละ กิน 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 โอ้
ฝากติดตามเพจฝาง
กดไลค์ กดแชร์
กระทะ